เราบ่เก่งแนวนั้นน่ะเราเว้านะ
โอ้ยคอยนี่เอาโลดแหละคอยบ่ดอกขี้คุยดอกเอาเบิ่งโลด
เรื่องผู้สาวน่ะ อันนั้นอยู่เราว่ะแต่บ่เก่งเราว่ะ
อืมเจ้าสิกินแบบกุ้มเดือนดอกกินแบบมันกุ้มมันชิบมือก็ได้คอยให้กำหนดให้ได้ในจอกกันนั่นนั่นสมมุติว่าจอกเนาะ
อืมโต อยู่ได้สิบเดือนสิบมื้อ
มันชำนั้นแม่นบอกคอยฮู้จักแล้วนี่ชำนั้นมันได้เท่านั้น
อ่า
ชำนั้นมันได้เท่านั้นคันเอาเต็มนี่
เป็นเดือน
เดี๋ยวเดือนเต็มปึ๊บเลยแหล้วเต็มจอกกันนั้นเดือนเลยแหล้ว
มันสิบ่แพ้บ่ตุจาน
กินมื้อเดียวบ่พ่อเฒ่าหรือกินแบบ
กินทีเดียวเลยกินบาทเดียวเลยแหล้ว
กินบาดเดียวกุ้มเดือนผู้
เออกุ้มเดือนหนึ่งเลยแหล้ว
ป๊า ดโธ่
บ่กุ้มคอยบ่จักกี่เงินล้านนั่นคอยส่งเจ้าอีกคันบ่กุ้ม
พี่ลึกดีสานี่หาเนาะพอแพทย์กลัวฮอดยานำคลินิก
ไวออกก้าอาย
ด็อก ด็อกเตอร์ยังยอม
ว่าว่าบ่แม่นว่าเก่งบ่บ่หาบ่ขาด
เนาะ
เออ
บ่ขาดจังนี้เลยแหละคันว่า
กุ้มเดือนครับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวคำไพเบิร์ดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่ามื้อนี้ทักทายสบายดีพ่อพ่อกันกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่หน้าของพ่อเฒ่าจานก้อนพี่น้องห่างหายกันไปดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยย้อนว่าติดธุระปะปังเนาะทางอื่นก็เลยบ่ได้มีเวลาเวลามาคาเวียกคางานแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีโอกาสมาเวียกมาธุระแถวนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามทางแม่ป้าบุญกับพ่อตู้จานก้อนสักก้อนเนาะว่าเป็นจังไดเนาะอยู่ดีมีแห้งหรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องมาฮอดจอดถึงเลยก็บ่ต้องว่าหลายใจห่างเนาะก็สิเข้าไปหาทางพ่อตู้จานก้อนสักก้อนพี่น้องเอ้ยไปนั่งโอ้นั่งลมพร้อมๆกันกับบ่าวคำไพเลยพี่น้องเอ้ย กุ้มเดือนหนึ่งพี่น้อง
คันว่าขึ้นบ่ได้น่ะเทื่อนึงช่องเทื่อนึงช่องคำบ่แม่นบ่เช้าแล้วหรือแมลงนั่นมึงโลด
อืม
บาดมันเบิดฮอดเดือนแล้วมันสิบ่ซ้ำนอนน้ำเชี่ยวบ่พ่อเฒ่า
บ่บ่บ่ได้ธรรมดา
อย่าว่ามันอ่อนหลอกแตกแหลกเลยเนาะ
บ่บ่บ่ต้องลองต้องแรงธรรมดา
ใครอยู่ซะ
เรียบร้อยเลย
ยันอ่อน
บ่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 แม่นสิเสียชาติขาดคุณหรือบ่แม่นได
เออตบยันว่าจับเหี่ยว
บ่บ่มี
ยันว่าดึงหากับบ่เห็นนะเวทอีกแล้วได้ก็ดีเนาะพ่อแพทย์สิมาหาพ่อเฒ่าก้อนอีกแล้วติดได้นี่ฮอดเดือนแล้วโดด
เช้าเช้า บ่บ่คือบ่คือโตคัด
งุมหากับบ่เห็นบ่เวทอีกเฮาทางนี้
บ่คือเอาวานอื่นทาได้ตัวนี้คันวานอื่นนี่เออแน่นอนโลดหอน
จับเหี่ยวดิแต่บ่จับมันจะเหี่ยวหัวชง
มันหาเฮาจะเห็นน้ำอ่อนพับกับเบิดแลโดดโอ้ยตายเลยเวรกรรมแล้วนะ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ลงเอา บ่ลงกินปลาเบิ่งเด้อนี่
ไม่กล้าเรา
คันข่อยโทรละมาเด้อบัดหน้าเด้อกินปลานี่ข่อยสิสั่งเขามาดุดมันอันเชื่อขึ้นเลยได้บัดนี่ได้
โอ
น้ำยังหลายบ่พ่อเฒ่านี่
้
ฮะ
ยังเล็กบ่น้ำบาดนี่
บ่หลายบ่หลาย
โอ้ยเพียงหัวเข่านี่
คือหน่อยแท้บาดนี้
หมูก็ป่าบ่จะแซวอยู่อะ
เอาลงไปเอามือซ้ายังได้นะนี่ฮะเนาะ
บ่ไผโหลดกำโลดจำนี่น่ะ
งม งมเอาก็ได้
ปลาดุกปลาดิกในโกนนั่นโอ้ยสามสิเอาสามสิกิน
บ่ไผบ่แม่นธรรมดาเลยตุจานเด้
แม่นหลีแม่นหลี
ลงห้วยแล้วบ่มีแฮนี่เซ็งกันโลดกับผู้ลงห้วยผู้มีแฮนี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบทบาทเราแล้วบอกกับไผ
ว้ายบ่ธรรมดาเด้นี่
สัมปาสีมันยากไปสัง
อืมแม่นหลี
เตือแล้วเอาเข้าที่เจ้าดังมุดโลด
เอาเข่าที่ใส่ดังมุดเอาแล้วขนำลึก
นั่นน่ะ
ขนำตื้นทำนี่นั่นโอ้ยลงไปทางทางก็เอาชีวิงซาโต้เอาแล้วมันเต้นกับเทิงโคกพี่
เออต
ปา
ธรรมดา วิชาของบอกคำไผก็ได้
บนยาก
ข่อยว่าพื้นมื้อนั้น
อืม
หากข่อยบ่ได้เว้าดอกมันของบ่แม่นข่อยสิพัวพันกับเขาเนาะ
เออ
แล้วลุงข่อยเองโทรมา
ว่าได้ตุจาน
ห้องชื่อเลยก้อนเฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเฮ็ดหยังข่อยว่าเออข่อยว่าเปิดกล้องแหน่ว่าฉันเปิดกล้องให้ข่อยเบิ่งแหน่ลุงว่าฉันเออ บ้านนี้ละเปิดปรับเขาก็จักชื่อและลุงเนาะคงอยู่ในเฮือนเดียวกัน
เออ
ก็เห็นเมียข่อยย่างเข้ามามอดโทรศัพท์ปรับโลด
โอ
มามอดห้องลุง้หั่นนะ บ่จะบ่จะให้เปิดให้เบิ่งนะก็อยู่ในเฮือนเขาเองแล้วเฮือนเขาข่อยไป
โดย
จักเท่าไรเถื่อเนาะข่อยก็ชื่อแล้วเฮือนมีนั่นมีนี่ข่อยก็จักบ่แล้วตู้เย็นก็หากระชื่อนี่นะวางลุงมาหาข่อยนี่มา
ไปนอน อืม
ขายคำออกแต่ข่อยนั่นได้เก้าล้าน เก้าล้านจักจักแสนบ่
เอ้าตุจานเพิ่นโทรมาหยังอะน่ะ
เอาโทรมาถามข่าว
ว่า
อืม
ว่าแนวใด
เห็นไหนก้อนมันอยู่ในใช้กินในใช้ใช้เมียเจ้าอ่ะ เมียข่อย อันลงตารางข่อยว่า เราลงยีพันมักเบง
โอ
มือที่เฮ็ดบุญนั่น
้
จะโพดพระนี่เด้เออว่ะ อืมแต่เมียก็เห็น
อันเพิ่นให้ลง
ข่อยเปิดกล้องเนาะเมียย่างว่าเขามามอดโทรศัพท์ปรับโลด
อันเพิ่นให้ลงไปย้าย อันเพิ่นให้ลงไปย้ายผีเห็นบ่ผู้ผู้นั้นบ่
เอออันนั้นแหละ
และบ่ได้ลงเลยเนาะบ่เฒ่า
ข่อยให้มันฮ้อนข่อยยังสิไปเนี่ย
ให้มันฮ้อนอันนี้มันหนาว
มันอากาศหนาวมันเดินทางยากเนาะ
มันหนาวว่าหันไปบ่ยากข่อยพุ่นละพังเบิ่ง จักสิมื้อใดละ
สิบ่เอาว่าคำไผไปนำบ่ตุจาน
ไปก็ไปละไปก็ไปเจ้าจะไปก็ไปไปนำกัน
ไปกลับบ่
หืม
ไปนอน
เท่าแล้วผู้ใดจะกลับเนาะมีหายเงินพร้อมบ่
มันก็มันแล้วพอแล้วว่ารถข่อยเองไป
ไปเอาหายเงินพร้อม
ป๊าด
บ่แม่นว่าสิเอารถผู้อื่นไปข่อยสิลงผู้ใดชลวันผู้ใดจะมือใดแล้วสิไปกับหมู่น่ะ
เจ้าสิบ่ไปบ่บ่จ้อย
อืมไป
ขี่รถตุจานไปเด้
ไปดินเออรถข่อยเองไปบ่ได้ให้จ้างให้วานดอก
โอ้สารวันอยากไปอยู่ได้สารวัน
โอ้
อืม
สงกรานต์บ่พ่อเฒ่าสิลงพ่อเฒ่า
ช่วย ฮะ
สงกรานต์บ่
เออจังหวะบางเทื่อก็ฮอดบางเทื่อก็บ่ฮอด
เบิ่งก่อนเนาะ
ใกล้ได้นี่เนาะ
อืมมันใกล้แล้วมันบ่เฮิงดอกยามัน
อ
ค่อยไปืนั่นแต่ว่า
ม
ถ่ายรูปเห็นหน้าปก
อืม ชิ้นเปลืองเนาะบ่ค่อยบ่ให้มื้อเช้าชิ้นเปลืองน้ำดอก คัน
ตู้จะพาลงไปเอาหายเงินไหนคำไหนวิ
คันไปมีเหล้ามีเบียร์ก็กินน้ำกันเห็นหยังเฮ็ดน้ำกันนะ บ่ยากดอกค่อยนั่น
ตู้ขอถ่ายรูปหนึ่งน้อยนะ
ชี้ดอก
โอ้บ่คำไผ
หลานนี่ไปนำแน่ อ่า
<gasps> บ่ได้ไปออกคลิปกับตุจาน
โลดยานฐานะนี่ของข่อยเอง
ดนเติบเนาะ
โดนเติบค่าเวียกค่างานบ่ค่อยได้มา
ไปนำข่อยเองบาดนี้นั่น
เวียกแม่น
ข่อยมีรถพาไปได้แล้ว ข่อยบ่ให้ชิ้นเปลืองหมู่เจ้าหยังดอก ไปโลดบาดนี้นั่น
ไปเอาให้โดย
เจ้าแขวงก็ตายแล้วอายนะ
อ้ายก็ตายเสียแล้ว
หมอหมอเว้ากับข่อยน่ะก็ตายอีกบาปข่อยเห็นบ่
เอ้า
เออผู้ผู้เว้ากับเจ้าผู้ใดตุจาน
เอา ว่าว่าโทรมาหาข่อยนี่กับเมียข่อยนี่ถามเมียข่อยนี่
เออ
ว่าว่า อัน ถามเมียข่อยดอกบ่ได้เว้นถามข่อยว่าเล่าเฮ็ดอันคืนหนึ่งจักเทื่อว่าฉันถามเมียเนี่ย
เออ
ผู้นี้ละบ่หานเว้า
อืม
บ่แล้วมันข่อยเลยถามเมียข่อยมันเราเราเว้าหยังข่อยว่า เอ้าเว้าว่าถามข่อยว่าเราเจ้านั่นเฮ็ดข่อยคืนหนึ่งจักเทื่อว่าฉันข่อยเลยว่าบ่หานเว้านะข่อยก็จับเอาโทรศัพท์นี่ข่อยก็โทรกลับคืนมันนี่โตจักฮู้จักบ่วะเอ้าเขาจะฮู้จักกันแล้วคันโตจักฮู้จักแล้วเอาลูกโตนำมาหรือว่าเมียโตนั่นมาแล้วเมื่อเช้ามาแล้วถามเป็นไดเราเฮ็ดจักเทื่อคืนนี่นั่นมึงเด้อวะ
หายบัดนี้
เออให้มึงกูสิไปลัดมึงมึงมามาเมียมึงนี่มึงกูสิเอามึงโลดวะ
อาตะ
เออ มันเพียงมึงก็เว้าคือเรียกก็ดอกแถวว่าฉันกับกูนี่นั่น
โอ
เว้าหมอ้นั่นเว้านั่นแล้วบ่ทันได้หึงปานใด
ไปเลย
แล้วตาย
อาตะ
เพิ่นนั่น เพิ่นไปรับเอาอันนอน้ำมันเอื้อยอันน้ำพี่นางคนนี้เมียเจ้าแขวงเชกองนี่
โดย
นอหัวหนึ่งนอแฮดนั่น
โดย
กับเงินอีกชามด้านนำเราไปรถชวดหดเฮือนชวดหดเพียงอันเพิ่นนั่นตายไปแล้วเมียจะมาไปหาแก้บะแก้หยังผัวบะนั่น
อาตะ
เดี๋ยวนี้นั่น ถามพี่นางนั่นเราว่าโอ้ยเราว่าเอาเอ้ยคอยกันลุบแล้วเราว่าไปละเมียเราบ่จักแต่เฮือนแต่หน้านี่ก็ไปชวดเบิดเพราะฉะนั้นชุมนี้นั่นจักมือใดเราสิเว้ากันกับเขาอันไปชวดเฮือนนั่นน่ะเขาสิมาเอาแล้วบัดนี้มันวิดพัดกันเลยนะ
อืม อืม อื
สิเว้ากันได้บัดนี้ปัดเพิ่นน่ะบ่ตายแหละมาเอานี่ใช่เมีย
ม อืม เอาแล้ว
เห็นแล้วบ่คือข่อยเนี่ยแท้แท้จริงสิเว้าหยังกับข่อยคนจะน่ะเนาะกันอยากถามกันคนเรื่องเคยกันแม่นบ่
อืม
เป็นอะไรอยู่ดีมีแฮงบ่เป็นไดเอาเมียใหม่นี่เออกะนั่นเป็นไดเจ้าไปอยู่น้ำลาวน่ะใครบ่ดูจังชั้นบ่หรือว่าเล่าให้เล่าเครียดบ่จังชั้นก็คือแน่อันนี้เพิ่นว่าชี้กันจักเทื่อปาดโธ่เอาเมียมานี่อันนั้นแหละข่อยจังโทรไปใช่น่ะตัวน่ะเอาเมียมาน่ะบ่แม่นชี้เนาะตัวเอาเมียตัวนั้นไปดมหีมันบอกข่อยว่าจังซี่ให้แห้งเลยนะบาดนี่กับข่อยว่าบ่แล้วว่าข่อยนี่อยากชี้เมียเพิ่นมันบ่แม่น
อา มันแฮ่งวื้อขึ้นเนาะ
เออแห้งวูขึ้นมึงเด้อเพิ่นว่า
ป๊า
บ่แล้วบ่ตายโอ้ยชมน้ำนามึงแน่ว่ะให้มันตายน่ะเกินขี้เดียดหมอนินอีกหมอนินก็เมียเก่าอันนี้เมียอันผู้มันเมือน่ะบ้านกลางนั่นก็ถามเมียผู้นั้นนั่นก็เว้าข่อยเว้าบ่ให้ข่อยหมอนินนี่ก็ดีหมอนินนี่ก็จนไปไหวไปขอเมียให้แท้สิไปเว้าหยังกันคนหักแพงกันก็ถามความจบงามแนวอื่นก็สิไปทำความชี้จังซั่นจังชี้
เรานั่นบ่ตุจาน เราตายธรรมชาตินี่บ่
อยู่จักตายหยังแล้วบ่จักของแนวเขาตายอยู่บ้านเขา
โอ้ เอาแล
เฮาก็บ่จัก้ยังยินแต่เขาว่าว่ามันตายแล้วได้บ่ชัดตายก็ตายแล้วอันพ่อเฒ่าข่อยอัน
วพี่น้องเอ้ย โดนคองมาจักอันนี้เนาะตุจานเนาะ
อันนางบ่าวอีเฮงนั่นอีตาหุ่งอยู่บ้านนั้นกังอันบ้านนั้นห้วยลาดนั่นก็ตาย
เออโอ้
อันนั้นคือกันแล้วนั่นข่อยไปถามเอาเงินนั่นค่าดองเงินเมียนี่คืนเพิ่นให้ข่อยเจ้าเป็นน้ำเจ้าจังชั้นจังซี่มันจะปบนี่อันนี้นะเมียนี่แล้วข่อยยังบ่วุ่นวายปานใดนี่เมียผู้เมื่อเมื่อกี้นี่อีอันหุ่นนี่ปานนั้นพอเฒ่าไม่เฒ่ายังบ่ถามข่าวข่อยบอกข่อยนี่เป็นหยัง
นี่พี่น้องเอ้ย แปลว่าอันนั้นเนาะตุจานเนาะ ตุจานแปลว่าคนที่แบบมีเรื่องกับตุจานเนี่ยโยบ่อยากยืนไปไหนเนาะตุจานเนาะ
ฮะ โอ้ย มันบ่ได้หึงปานใดนะบ่พอปีนะ
ป๊า
กับบุญไว้ข่อยบาปนั่นบาปนะเห็นกับตากับหูโลด
ดโต ไผ ไผมีปัญหากับตู้จานมันอายุบ่ยืนปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่ยืนโลดข่อยเว้าแจ้งแจ้งแหละ
ป๊าดโต
เออมาก่อกวนข่อยนี่มันบาปโลดอันนั้นแหละอย่างนี้น่ะพี่นางเขามาตายเลยได้เอาอันผู้เว้ากับเจ้าผู้อันนั้นกับเจ้านั่นตายเลยได้ว่าฉันเอามัน
บาปตาเห็น
บาปไว้แล้วเนาะ
บาปว่ะ ก็บ่แม่นเด็กน้อยอีกเราก็อยู่
แม่น
อันนั้นนั่น เมียเจ้าแขวงผู้มานอนในเฮือนข่อยนี่
อืม
ที่เว้าเอาหมอมอย่างตายแล้วล่ะว่าโอ้เสียทุนแล้ว
พอตู้
ไปต้มแล้วนี่เงินสามล้าน
พอตู้บ่ได้ฝันดีบ่คืนนี่อยากเด็กรวยนะเฮา
เด็ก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 
เด็กเด็ดบ่นหมานบ่ได้ฝันดีบ่
บ่บ่บ่ บ่ ข่อย
ยันว่ายันว่าฝันดี
อย่างนี้นั่น คนอยู่แก้งกอกที่ว่าว่าอันโทรมาหาข่อยว่าข่อยให้เขาเอาอัน แม่เพียงก็ไปชูดน้ำเจ้าเด้อว่าฉันอยู่ บ้านเรานี่
เออ
ว่าเด็กไทยเด็กไทยออกว่านี่หรอวะ
แมน
ออกอย่าง
หนึ่ง ห้าสี่บ่
หนึ่งห้าสี่
เออ
เด็กสามตัวหาสี่เล็กแมวป่า
แมวตัวจาน
ห้าสี่เออแน่
แม แมวบ้าน
แม่บ้านบ่บ่แม่
แม่บ้าน
แมวบ้านหาสี่
สิบสี่ห้าสี่เก้าสี่เนาะเด็กบ้านเด็กแม่บ้าน
แม่นแมวบ้าน
ว่าจะเอามันเงินห้างมาฉันมาชูดนี่ ไม่ใช่ม้อย
เอ
จักว่าไปยังบ่
อ
บ่มาบ่หรือว่าย่านคอยเอาเงินห้างนั่นโอ้ย วางห้างขนาดนี้ได้บ่ทันได้ชูดในใช้จักเทื่อตีลบทบได้เอามาโลด หักแต่ว่าปัญหาถือบ่หรือบ่ถือนั่น คอยก็บ่ฮับคันว่าของอัน ชูดแล้วนั่นบ่ถือดอก
เคยฉูดได้บ่
เคยชูดผ่านมาแล้วเมียคอยผู้เอากันอยู่บ้านรักเจ้าหกนี่อีแยงนี่ก็ย้อนเงินห้างอันนั้นนอนขุดปิงอันนี้นะ
เอาย้อนขุดปิง
เอาขุดปิงมาชูดรถลูกออกมาเบิ่งถิ่นเทือนฐานคอยเพิ่นบ่มีผัวได้บัดนี้
ตุจาน แบบได้ขุดปิงมันอยู่ในใช้อยู่น้ำปิงบ่
บ่แล้วมันเป็นหินเลยนะมันคือปิงนี่น่ะนะ
อ้าว โอ้นึกว่าอยู่น้ำปิงจิดอก
พอแล้ว
ยันแบบคือ อันว่าแผงม้ามันยังคุยม้าบ่ อันมาสูตรของก้อนหินก้อนหินนะเนาะ อันเขามาสูตรนะแม่นเอ้าอันบ่เฒ่าให้เฮาเบิ่งตอนนั้นเด้กับบ่แลนะ
อันของข่อยนี่ได้ เอออันนี้ยังอยู่ในเฮือนนี่เขามาชูดนี่
เออตบอกไผเห็นของดีน้ำตุจาน
พอแผดก็เห็นคือกันนั่นแล้ว
หลายดิ
อืม
หากพอแผดมาอยู่มื้อนั้นน่ะแต่ว่า
ข่อยบ่ได้เห็น
เอาอยู่ในเฮือนนี่อยากเบิ่งก็เบิ่งก็ได้อยู่ดอกเดี๋ยวนี้นะเจ้าเพียง
ก้อนหินก้อนหินคือเฮ็ด
หิน เอาค่อยเอาให้เบิ่งอันให้เบาอันนั้นเบิ่งเรามาแต่
คือเฮ็ดงานว่า เฮ็ดตีนช้างเฮ็ดโคช้างนี่นะแต่มันเป็นหิน
อ๋อ
เนาะพ่อเฒ่า
อืม
มาสู่โดดโอ้ยเจ้า ออกออกไกลกันไปจัง <laughs>
เอาไปกันบ่
เนาะ
บ่ถือ
คันของมันเข็ดมันก็ได้
ของบ่ของบ่เข็ดของแบบว่า
ของบ่เข็ดบ่แม่นของบ่เข็ดดอกมันบ่แม่นของแท้นะ
ของ
ของเขาเจ้าดูดขึ้นมาแต่น้ำคลองแหละเขาเอามาเห็น
เออ เออ เขาเห็นมักหินชิ้นต่างๆแล้วมัน
เขาไปเห็นเฮือนแหละมันแปลกแต่เขาเอามา
โอ้
เนาะพ่อเฒ่า
คันแม่นว่าใช้คู่นี่ก็เครื่องคู่ในเฮือนข่อยนี่นะอันมักหินเขามาชูดนั่น
อืม
คือเขาไปทาชวางนี่ไปทาชวางหินบุญนี่ ไปแล้วหมอก่อนนั่น มันถือเบ็ดมันมันมันใช้เบ็ดเพียกในของมันดิ
อืมอืมอืม
มันมาเกาะเบ็ดนั่นเป็นมักหินมาเบิ่งนี่โอ้ย สิเว้าไปสัง อยู่นี่มันเว้านะข่อยเอามานี่จักชิบอันพุ่น
เอ
ข่อยไปข้าวนั่น
อ
ข่อยไปขายหมูอยู่ท่าชวางนี่ข้าวนั่นโอ้ยธรรมชาติมันม่วน มีอันมีอาจารย์ผู้หนึ่งเฮ็ดหมูเฮ็ดอันเอาท่อนกล้วยเฮ็ดหมูเป็นนี่
ยังเฮ็ดได้อยู่บ่ตุจานเดี๋ยวนี้
มันตายแล้ว
เอาแล้ว
ผู้เฮ็ดนั่นตายแล้วข่อยไปเช่าเฮือนนี่ก็เอา ไทบ้านเขาจนเว้า
ลูกหลานเราบ่มีบ่เนาะผู้สืบแทนน่ะ
จังว่าข่อยก็บ่ได้ถามนี่นะอยู่ใกล้ๆนี่บ้านนาแคนู่นยางนี่
เอาผ้าแพรเฮ็ดงูเห่าเลยตุจาน มีบ่
หมู่เฮา
บ่ข่อยก็บ่เห็นอันนี้นะ
เฮาเห็นเลย
บ่บ่เห็น
เฮา มีอยู่ผู้หนึ่งเฮารู้จักอยู่
แปลว่ากลเขาเฮ็ดกลนั่นน่ะอืม
กล เอาผ้าแพรนี่เฮ็ดงูเห่า
บ้านได้บ่เพชรน่ะ
แม่นแล้ว
บ้านได้บ่เพชร
เออ
เอ้าสิเชียดนี่เด้สิเชียดเขาเคี่ยวหมากนี่เด้
อยู่ในบ้านโคกนี่แหละ หน่วย
เฮ็ดเป็นสิเข็บนี่
อืม
เชี่ยวข่อยอยู่ชาละวันนี่ นี่ อันแอบยานี่ข่อยสิว่าฉุพังเด้อ
เออ
แอบยานี่นะเอามาแล้วนี่เอามาให้ข่อยดูดยานะ
เออ
ใบตองก็มีอยู่บัดนี้ไขออกแอบมัน เขาเจ้าเฮ็ดเอาให้แอบมันลายๆนะ
เออ
บ่แม่นแอบมัน อันอันนี้เราบ่แม่นแอบเล็กแอบอย่างนอกแอบไม้
เออต่อ
ข่อยไขออกมีแต่ไม่งอด
อ้าว เสียไม่งอดมาต่อกันตัวนี่
แต่ เออติ้งอยู่ยังวามอยู่ในอันอันนี้น่ะในแอบนี่น่ะ
หน่วย
ว่าข่อยก็บ่หาดูได้เนาะข่อยอัด อัดเมียน
เออ
น้ำบ้านเฮามีแต่คนกินน้ำเบิดสามพุ้ยน้ำบ้านเฮา ตักกินตักกินเบิดสามพุ้ยยังบ่อิ่ม เอามาอีกสองพุ้ยว่ะ
เออจัก บ่บ่บ่เคยเห็นอันนี้นะ
เอ๊ะเห็นกับหูกับตาจนได้ไปตักน้ำอันนี้ฮะ
คันหมอกินมักพริกเด้ชามโลบดชามโลนี่เจ้าเห็นแล้วบ่จัน
บ่เห็นอันนี้บ่
เราตายเลยนี่บ้านข่อยนี่
อันนี้เรายังบ่ได้ตายอันนี้ฮะ
เราถืออันถือถุงนี่ไปในตลาดนี่ขอชิมได้บ่มักพริกนี่
เออ
ชิมรอดบ่ฉัน ยุบเขาทีละกำมันบ่ใช่ย่ำบวบบวบเทอยู่ถุงทั้งหลังพี่ป้อนมาป้อนมาพี่
เอาแล้ว
บัดออกไปเต็มถุงข่อยนี่จนได้มากินหัวเดือนพี่เราให้
อ้าวเมื่อเราจับมาฮุบมาถิ่มมาข้างหลังมาจาก
เออเออ เบิ่งนะว่าเข้าปาก แท้เข้าถุงเล่าพี่ย่ำกว่ากว่ากว่าลีได
แล้วบัดโยนแทงหลัง อ่า
ตายแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
แล้วมีกลบ่ตุจาน ระหว่างตาเนาะ
จักว่าข่อยก็บ่ฮู้ อันข่อยสิเล่าสู่พังอันเชียวข่อยอยู่อันชาละวันนี่เอาแม่งอดอันอยู่ในกระป๋องนี่นะ
อีลึกอีหลีเด้วิชา
โธ่บาดนี่
อืม
มึงเด้อวะ กูสิเอามึงเบิ่งเชียวนี่บักบักมุนกับกลนี่ตัวใดมันสิแค่แพ้กันมัน
อ่า
ข่อยหาเอากระตัวแม่งอดบาดนี่
อ่า
มันยัดใส่ได้ต้องชิปปลายตัวเนี่ยมาใช้กระป๋องใช้แอบนี่ข่อยก็ไปได้พยายามเชียว
อ่า
ไปชิปมึงดูเชียวยากูนี่ มันปลุกแค่ไหนวะ
อืม
บ่ได้ว่ายามึงเอาให้กูดู เพิ่นก็ไขได้เนาะเพิ่นก็ไม่งอดลิตี้เพิ่นก็จับแล้วเพิ่นก็พาดมือเพิ่นโย ให้เบิดมือ
ให้เบิดมือ
นั่นเห็นแล้วบ่
ว้าเจออาคมทุกค้นให้เบิดมือ
เอาแล ว เนาะ
ของตกของแท้อันนี้นะมันบ่แม่นของมันมุนได้นี่ของแท้เอาเอากระตัวไปงอดมาใจกลับไปให้โลด โยเพิ่นเคยเนาะเพิ่นก็จับแล้วของว่า
เออ
เพิ่นว่ามุนนะเพิ่นสิจับออกมา ใช้ไผได้ให้เฮาเจ็บให้เฮาตายให้เฮาเจ็บนี่นะ
เออ
ไปว่าเอาไปใช้ไผเจ็บได
เฮาผู้จับนี่บ่เจ็บ
บ่แล้วอันผู้เอาใช้อันนั้นผู้มีมนต์นั่นแหละเจ็บได
โอ้เออโดยๆๆ
คือกันกับเจ้ากิน กินแก้วนี่มันบ่
เออ
กินจอกนี่ กินจอกนี่
เออ
ไปกินมึงดูก้นมันนี่เออ
เป็นได้ตุจาน
เอา มันกระบาดปากเจ้าแล้วเขาเฮ็ดอยู่พุ่นน่ะมันกระบาดเบิดปากเจ้านั่นเขาเฮ็ดนั่น เรื่องมนต์
กินก้นน่ะบ่ได้เนาะ
อืม อย่างชี้ใด
อืม
อันหมอกินแก้วกินจอกนั่นอย่ารู้เขาเฮ็ดให้จักหน่อยปากดำปากแดงออก อันแก้วบาดปากนั่น
ปาดโต
ชี้ใด ไปเฮียนเฮ็ดได้หมอนี่ผู้เขามีอันมุนมนมุนกลกระทาเฮ็ดกับเจ้านั่น
มันเก่งกว่ากันเนาะ
มันเก่งกว่านั่นเจ้าว่าเจ้าขนาดแท้เขากันกว่าโต
อื
มันมีใดอันนี้สิไปเว้าใดหากค่อยเชื่อเอาของแท้
ม คนกินแก้วก็มีอยู่ได้ในบ้านเรา
อืม ค่อยไปพยายามเชียวชามชามเถื่อค่อยเฮ็ดคู่เถื่อเฮ็ดกับเชียว
อ้าว
ไปเถื่อนึงนั้น
เสี่ยวสิบ่หลาบบ่ตุจาน
ค่อยไปเออ บ่แล้วเมื่อแล้วมันค่อยบอกมันก็หัว
อา
มึงน่ะโตจริงเนาะมันว่าเชียวมึงน่ะเฮ็ดตัวจริงอะไรเนาะเอ้ากูเฮ็ดตัวปลอมบ่เป็นว่ะ ค่อยไปกินหยังเชียวบ่มีหยังกิน เอา คันบ่มีหยังกินให้เมียมึงเอาเอาอันหม้อมากูสิเอาปลาให้กินนี่แท้ค่อยเอาปลาคอใหญ่อยู่ในเชือกค่อยค่อยหัดเชือกไว้นี่
เออ
ค่อยก็เอาเชือกไก่ออกมาปลาคอใหญ่คลอยออกเอาไปต้มเชียว ต้มมากินบ่เทือน
เอาแล้ว
เออโอ้มึงน่ะเป็นกะลีรอเนาะเชียววันนี้มันก็กุ้มมันแรงกุ้มง่ายเลยเชียวมื้อใดบ่มีหยังกินก็เฮ็ดเอามากินมันว่ะ
อ้าว
ชำมึงสิกินแท้
ว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้นะเฮ็ดแม่เชียวคือกูนี่กูอยากไปเฮียนนะมึงโอ้ยเฮียนมัน ขายมันแพงเชียวเอ้ย ขายมันนั่น อันปลาตัวนี้นะกูชื่อแสนปลายผู้ใดวะอันอันคันชื่อนะอันนี้นั่น
โอ้มันตัวใหญ่เนาะ
เออตัวใหญ่แสนปลายผู้ใดมันชองชามโลพุ่นวะ
โพตุก้อนบัด
โย
ซื้อเอาไปเป็นโตโลด
เอ้าชื่อเอาในตลาด
บัดเพิ่น บัดเพิ่นโลดเฮ็ดอยู่หากินบ่ได้กินบ่เป็น
ชื่อในตลาดกับป้อนเขาในเชื่อพี่แล้ว ของเอาเชื่อหัดแม่นล่ะ เชื่อหัดชงเลย
เออ
เพิ่นบ่เห็นเนาะ
ไปหอดเที่ยวกินยังในเฮือนบ่มียังกินนะเที่ยวกินบ่ปลาต้มปลาคอใหญ่เอ้ากินแล้ว คือเชื่อขึ้นมามันก็คลอยออกแล้วเนาะป่าเนาะ
โดย
ปลาลงใส่ก็เอาไปต้มแล้วบ่เนี่ยใช้ชมใช้ยังจุดเจือเด้อเชียวเด้อโอ้ยกูยอมมึงแล้วมึงมึงเชียวเอ้ยเฮ็ดได้นี่ว่ะ มื้อใหม่มาว่าคอยเอาชิ้นบ่เนี่ย
เออ
เชื่อชิ้นช่องโล
อืม
ถึงเพี้ยถึงยังแล้วใช้ธงนี่ใช้ในอันนี้เชื่อนี่
อา อืม
ไปห้องแล้วก็
ครบสุดนะเนาะยังบ่มีแต่พัก
นี่ กินบ่เชียว ลาบชิ้นอ้าวก็กินแล้วเฮ้ยกินแล้วกูสิเฮ็ดออกมาให้มึงว่าซั่นอ้าวเฮ็ดหน้าเชียวอ่ะ ดึงเชือกออกมาก็ตกไปป่าเปปลาออกแล้วเนาะ
ปาดโต
ของตอนชิ้น ทั้งเพี้ยทั้งเครื่องในแล้วบัดนี้ทั้งตับทั้งหยังมาแล้ว
ยอมเลยเพิ่นเนาะ
ไปเห็นโอ้ยมึงนี่เฮียนวิชาตัวนี้นะมันก็กุมลูกกุมเมียแหละเชียวเมียมึงบ่ด่าจักเทื่อแหละ เมื่อนี่มึงไปเฮ็ดเอาปลาคอใหญ่มาให้เมียนึง ต้ม มื้อหน้ามาเอาชีนมาเฮ็ด กิน
อื
ไปบ้านนี้ค่อยชื่อเล่นแต่ลักชามพี่ไป
พูด
เล่นตัวบักใหญ่หนึ่งช้ำแข้งช้ำขานี่
เพิ่นสิกล้ากินบ่บ่แลน
เออเอาไปฮอดละ ให้เมียมึงหาพักมาดึงแล่นกินเชียวว่านั่นกูเฮ็ดแล่นนี่ว่าดึงเชือกออกเพราะว่าออกแต่แต่ทงแต่เชือกนี่แล่นอลีนั่นแหละข่อยนี่
อืม แล่นแหล้วเนาะว่าปล่อยกะ
ไผสิเฮ็ดเป็นนั่นเฮ็ดแล่นแท้ชื่อเอาเป็นโตแล่นนี่ไปนั่น
ป๊าด
ซื้อไปแต่ตลาดพี่เนาะ
โอ้ยแล้วยอมพอช้ำเถอะข่อยเฮ็ดเชียวนี่
ยอมเสียวกันเนาะ
อืม บัดนี้เพิ่นมายามที่บัดนี้ มายามเชียว กูไม่ยังกินได้เฮ็ดแม่เชียวเฮ็ดแนวกินโอ้ยกูยอมมึงแล้วเชียวเอ้ยกูยอมแล้วกูโดกูโดยมึง
เออ
มึงเฮ็ดได้หลี คันมึงบ่ได้แล้วกูสิไปหาเอามาเฮ็ด ไปแล้วข่อยนี่ขี่รถจักรไป ไปเชื่อปาลีข่อยนั่น
อืม
อยู่ตลาดพุ่น
อืม
ใช่เชื่อ ใช่คือไปเฮ็ดไปใช้มันนี่แหละมาฮอด
อืม
ดึงเชือกขึ้นตกปลวปัวเปียลง ข่อยให้เอาเอาไปต้มชูเชียวกินว่าฉัน
อืม
ต้มมากินโอ้ยกูยอมเลยกูขอเฮียนนะมึงได้บ่เชียวบ่ได้บ่ได้เช้าเชียวยันมึงคลำบ่ได้
เอ
คลำบ่ได้เป็นปอบเลยเชียวโอ้เป็นปอบแล้วกูยาแล้ว
อย่านบ่
กูยันบ่ได้อยู่น้ำหมู่
ป๊าด
แต่เป็นหีแม่เพียงของปาลีนั่นชื่ออยู่ตลาดพุ่นมา
เอาเงินไปซื้อเอาดิ
<laughs> เอาเงินไปเล่นทงนี่ไปชื่อเอาคือกันกับพยายามมาแล้วชื่อแล่นไปตะวันทางชื่อปลาไปตะ
เอาแล้ว
อืม
พีชื่อชื่อไปตะพี
อืม
ไปให้มันนั่น
ถูก
เพิ่นนั่นเฮ็ดอันมุนนั่น
อืม
สิกินหาเพียงได้แม่นบ่ แม่งอดอยู่นั่นนี่นะ
อื
บัด
ม
แม่งอดคอยเอาไปไปพาดมือหลุด
ให้เบิดมื้อ
ให้เบิดมือ
ให้เบิดมื้อ
<laughs> กูยอมมึงแหละเชียวเอ้ยแม่งอดมึงตอดกูมันบ่ตายคันแม่งอดกูนี่ตอดตายได้มันวะ
อุ้ย เนาะ พูดว่า
โอ
โยมึงจะไปเฮ็ดมาใช้กูได้วะอืม
้
แท้อันนั้นแล้ว
มันคนละอันเนาะตุจานเนาะ
คนละอัน
คนละอันพี่น้องไม่งอดคนละไม่งอด
เฮาน่ะมันบ่แม่นมนต์แม่นหยังตัวจริงโลด
ป๊าดโต
แมงงอดตัวจริง
โย
พี่น้องเอ้ย
กับแมงงอดตัวปลอม
อืม
เอาเว้ายากำลังกับกลับมาอีกพี่น้องเว้าไปแล้วก็ได้เนาะยังมีคนสนใจหลาย
อืม เอออันนั้นแหละจังว่า
แต่ว่า
คันว่าว่าชงชัยว่าตู้ก้อนนี่กี่ตัว
มันมันเป็นอะไรเป็น เป็นหากไม้บ่หรือว่า
มาพลันกันโลกก็ได้
แบบคนเนาะบ่ตุจานหรือว่าแบบใดอันนี้
อืม อันกับอันหักไม้อันพวกทาสเนี่ยมาพลันกันโลกก็ได้
โอ
คันว่าโอ๊ย้ มาคอยชี คอยชีผูกเวียนไหน มันสิอดได้บ่คันมันบ่อยากตายไปพุ่น
มวย มวยเผาลงเฮือนเนาะ
บ่แล้วในคืนนั้น
เอาจักนาทีตุจานเห็นผล
เอา เช้านาที
เช้านาทีกินแล้ว
เช้านาทีขึ้นโลดนี่
มาดต่อ
จอกหนึ่งคอยจะให้เต็มจอกโลดนี่คอยกินพี่ๆโลดอะไร
มาด
ที่เก่งบ่ได้ คอยมันถึกแล้ว
หน่อย
คอยกินแล้วนี่สินอนนำเมียเมียผู้เมือนี่
อ่า
บ้านกังนี่
จนห้องไอ้โอ้ย
อ่า
ผู้ตู้กะ
บ่กินแล้วบัดนี้เขาลงมาหาข่อยผีเขาล่างเขา
อืม
บ้านกิมมานี่ นี่
ไปสิบ่ไปบ่ได้บัดนี้
เอาแล้วนบอยู่บัดนี้จนว่าให้คนมานอนนะมานอนนะเมียข่อยนี่ช่องพ่อเมีย ลูกเขยมากับลูกสาวมันมานอนนะเมียข่อยนี่ข่อยไปบัดนี้
อ่า
ไปบัดนี้แหละข่อยจนอยากตาย
ป๊า
อืม
ดต่อ
อันเที่ยวลงไปเหี่ยวนั่นแท้มันบ่แม่นไปเหี่ยวข่อยลงไปห้องน้ำข่อยยอกกันน้ำมันมันออก
อ๋อ